นวัตกรรม Tetabiotic Teta มันแปลว่า 4 มีโปรไบโอติก พรีไบโอติก โพสไบโอติก และพาราไบโอติก Probiotic ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะบางคนเปรียบเสมือนทหารเปรียบเสมือนตำรวจนะที่คอยกำจัดเชื้อโรคทั้งหลายแหละ 70% ของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันอยู่ที่ลำไส้ของเรา Probiotic มันจะอยู่ได้หรือมันเข้าไปสร้างประโยชน์มันต้องอาศัยอาหารพรีไบโอติกก็คืออาหารของ Probiotic เวลา Probiotic มากินพรีไบโอติกมันจะผลิตสารโพสไบโอติกเป็นสารที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันช่วยในการต้านมะเร็งและสิ่งสุดท้ายอันนี้สำคัญมากเลยคือพาราไบโอติกช่วยให้สภาวะแวดล้อมโดยรอบของ Probiotic ใช้พรีไบโอติกแล้วผลิตโพสไบโอติกออกมาได้อย่างดี กลุ่มจุลินทรีย์ทั้งหลายเหล่านี้ที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยมันหนักเป็นกิโลเลยนะประดุจดังอวัยวะอีกส่วนหนึ่งของร่างกายของเรามีความสำคัญมากแต่ไม่ใช่ทุกคนมีจุลินทรีย์ที่ดีหมดเลยนะครับ มีทั้งดีและไม่ดีคนกินไม่อิ่มเนี่ย Probiotic นะกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเพราะสมดุลของสารสื่อประสาทมันผิดปกติทาง anti-aging เขาเรียกภาวะ gut dysbiosis คือสมดุลจุลินทรีย์ที่ลำไส้เราเนี่ยไม่ได้มีตัวที่ดีๆอยู่เยอะเราก็ต้องเติมไอ้เตตาไบโอติกนี่แหละเข้าสู่ร่างกาย คือมันมีประโยชน์สำหรับสุขภาพร่างกายตั้งแต่สมองเรื่องของหัวใจเรื่องของระบบขับถ่ายไปจนถึงผิวพรรณภูมิคุ้มกันของเราเรื่องของสิวเรื่องของผิวอักเสบแม้กระทั่งเรื่องของริ้วรอยป้องกันรังสี UV ทำลายผิวของเราได้ด้วย นวัตกรรม Tetabiotic เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยช่วยในการชะลอวัยชะลอโรคได้จากภายในสู่ภายนอกได้อย่างแท้จริงครับ